นี่พี่น้องหน้าตากับข้าวแลงเฮา ผัดผักบุ้งจานใหญ่พี่น้อง ผักบุ้งหมูสับเนาะ แล้วก็อันนี้สิเป็นปิ้งเป็ดพี่น้องปิ้งเป็ดสาวแพนเพิ่นเอามาแต่นาแม่เพิ่นก็ปิ้งไว้แต่เว้นพุ่นเนาะ นี่สิเป็นข้าวหุงเฮาพี่น้อง หม้อบักใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้สิเป็นหม้อหม้อใหม่เนาะพี่น้อง สองหม้อนะเซตไปแล้วเนาะ มีสองอย่างเนาะกับข้าวเฮา โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮากินกันเลยเนาะ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel มื้อนี้บ่าวจรกสิมาเฮ็ดกับข้าวกินแลงพี่น้องกสิมา ผัดผักบุ้งหมูสับเนาะ บุ้งเฮาก็เก็บมาแต่นาพี่น้องกำลังงามเนาะ มื้อนี้บ่าวจรกสิมาผัดกินพี่น้องก็บ่ได้กินแต่เฮิงเลยเนาะผัดผักบุ้งก็คิดยากพี่น้อง กสิมาใส่หมูเนาะหมูก็ยังน้อยหนึ่งพี่น้องคาตู้เนาะเหลืออยู่ในตู้พี่น้อง บ่าวจรก็เอามาซับเนาะสิมาใส่ผักบุ้งพี่น้อง สิมาใส่ผัดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นพริกกระเทียมพี่น้องบ่าวจรตำไว้ใส่ผัดเนาะ ก็สิมาทำการผัดเลยพี่น้องบาดนี้ เฮาก็สิใส่น้ำมันลงไปก่อน เดี๋ยวรอให้น้ำมันมันร้อนพี่น้องจังสิเอาพริกกระเทียมลงไป น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนาะก็สิเอาพริก กระเทียมลงไปเลยพี่น้อง เราก็สิเอาหมูสับลงไปเนาะ ก็เอาหมูลงไปก่อนพี่น้อง ก็สิเอาผักบุ้งลงไปเนาะ ผักบุ้งก็ หลายเติบพี่น้องบ่มีแนวกินเนาะมีผัดผักบุ้งอย่างเดียวพี่น้องกับข้าวมื้อนี้ กินหลายคนเนี่ยก็สิผัดหลายเนี่ยพี่น้อง หุงข้าวไว้เต็มหม้อบักใหญ่เลย หม้อหุงข้าวก็สอดสองหน่วยแล้วพี่น้องหน่วยที่สามแล้วเนาะ อยู่ซื่อก็สอดหม้อหุงข้าวก็ ตายไปสองหน่วยละ ถ้าหน่วยนี้ตายก็บ่มีสำรองแล้วพี่น้องเบิดแหละเนาะสามหน่วยละ สามหม้อละ โอ้หลายเติบพี่น้องเกือบเต็มหม้อมันหยบลงเนาะ ไข่สิมาปรุงเครื่องพี่น้อง ใส่ซอสหอยลงไปเนาะ แป้งนัวพี่น้อง ใส่รสดีลงไปน้ำพี่น้อง เพิ่มความนัวเนาะ น้ำปลาพี่น้อง โอ้หอมกลุ่มเลย เสียดายหมูน้อยพ้นพี่น้องหมูก็เหลือแต่พอดีติดตู้เนาะ พอกระเทิน สูตรบ่จอนก็สิใส่น้ำจักหน่อยพี่น้องเพื่อเฮาราดกับข้าวเนาะบ่มักแบบผัดแห้งๆพี่น้อง มักแบบมีน้ำจักหน่อยพี่น้องเวลาเฮาใส่ราดข้าวแล้วมัน สิพอดีกินเนาะ ลืมใส่น้ำตาลพี่น้องใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะ กับข้าวก็อยากหลงๆลืมๆเลยพี่น้องตอนนี้ ตอนนี้ก็แล้วเนาะพี่น้องก็สิมาตักใส่จานไปกินเนาะบัดนี้นี่พี่น้องหน้าตากับข้าวแลงเฮา ผัดผักบุ้งจานใหญ่พี่น้อง ผักบุ้งหมูสับเนาะ แล้วก็อันนี้สิเป็นปิ้งเป็ดพี่น้องปิ้งเป็ดสาวแพนเพิ่นเอามาแต่นาแม่เพิ่นก็ปิ้งไว้แต่เว้นพุ่นเนาะ อันนี้สิเป็นข้าวหุงเฮาพี่น้อง หม้อบักใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้สิเป็นหม้อหม้อใหม่เนาะพี่น้อง สองหม้อน่ะเซตไปแล้วเนาะ มีสองอย่างเนาะกับข้าวเฮา โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮากินกันเลยเนาะ เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อผัดผักบุ้งพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เด้อมากินข้าวเด้อ
ลองหม้อหุงข้าวใหม่พี่น้อง เด้อกินข้าวเด้อทางหน้าเด้อ
กินลงมือก่อนนะพี่น้องสะแพนอาบน้ำ บ่าวเล่ากับสะแพเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นมากินหลังเนาะ
ลองมึงดูแพรว ผัดผักบุ้งไฟแดง
ไฟแดง
มีไฟแดงไฟฉันเด้ <laughs> มันบ่มีนะคือเจ้า
ผัดผักบุ้งหมูสับพี่น้อง
บ่อัน คือเจ้าใส่นะมันแตกต่างกันแล้วได้
อะไรอ่ะ
อันว่าจักกะเจ้าสีดยังใส่แต่ไฟหลูดบุ่นเด้
อืม
แก๊ส
ไฟแดงค่ะ เจ้าสีดใส่ในกระทะพี่ได้
ผักครับแพรว
มันเป็นแบบอันนั้นบอก
มัน
ไฟแช็กอันนี้แหละ ไฟแช็กมันเป็นลูกยาวๆเลย
อืม
ลูกมัน
จะเห็ดผักบุ้งไฟแดงค่ะนะเคยเห็นซะบ่
นั่นแหละครับ
ใส่ลงไปในกระทะค่ะได้
เขาจะเห็นเคฟให้เห็น
ใส่มั้ง อย่าใส่น้ำมันมันบุบเลยเวลา
เออมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำสีลง หัด มันแซ่บหมองไหนแตกต่างกันหมองไหน
เบอร์มาถึงให้มันสุกไว
ผมใส่ เพื่อความมันน่าจะซื้อมั้งเนาะ
ความเทพ
ระวังยำหินนะเขาเด้อ
อืม แซ่บครับพี่น้อง
เข่าห้อนลวกปากแล้วกินทางหลุมห้อน
อืม ยังไม่กิน
ฮ้อนแล้ว
ยังไม่กินเนี่ย
โคตรลงทางหลุมมันห้อน ข้าวของเขาก็ซุก
อืม
เอาซีอิ๊ว
เอาข้าวเหนียวแพลว
ข้าวเจ้าอันนี้กินบ่เบิดอ่ะ ข้าวเหนียวก็จะไปกินดอกมัน
ตาใหญ่พี่น้องบ่เจ้าอยากกินผัดบ่เจ้าอยากกินปิ้งเป็ดเนาะ
ปิ้งเป็ดผัดกินกับข้าวเหนียววันนี้
นี่บัตรเมื่อกี้ บ่ละ
นี่อันนี้ค่ะ กดหน่อย
ใส่น้ำที่แพรเอาน้ำในล่างมันจังนัว
ยัง
เธอจะกินช้อนแม็กกี้กับข้าว
เป็น
มันข้าวกันกับข้าวหุง
อืม
น้ำมันลาดละลายนัว
โอ้หิวข้าวแห้งพี่น้อง
อือหือ
อร่อยลึก ฮ้อน เป็นยังข้าวฮ้อน
เป็นหอมเป็นเพชร
อืม
ก็เคยคือบ่ฮ้อนครับ หิวข้าวพี่น้องตักใส่ตักใส่
ข้าวยังฮ้อนอยู่ ตักใส่ทีละนิด
บ่จอนในยันเบิดสองจานอยู่
แต่ขนาดนั้น
กินไล่กินไล่อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ่ะ
เอากินหลายก็บ่อ้วนเจ้าก็ก็
มันอยู่บ้านแล้วเบ้งออกเบ้งออกพี่น้อง
กินข้าวแซ่บพด
วันนี้ก็เป็น วันนี้ก็กลายเป็นโอ่งมังกรแล้วนะ
ยุ่งเทพอะได้ออกกำลังกายเนาะอยู่นี่พัด
มีซิกแพคบานนี้ค่ะ มีจากที่โพ
กี่โพ
มาอยู่บ้านเลยกินอย่างเดียวกำลังกายก็บ่ได้ออก
มีซิกแพคแล้วกัน
กินข้าวแซ่บยุงเทพแบบไม่ค่อยได้กินผัดออกกำลังกายหนึ่งกินน้อยหนึ่ง
บ่มีซิกแพคอะไรมีมีแต่วันแพ็ค
เขาก็ยังไม่ได้พักซิกแพค ผู้หญิงก็ไม่บอกกับว่าซิกแพค
มีนะควรออกกำลังกาย
อืม นี่จะ
อืม
นี่จะหุ่นดีถือบ่มีชื่อค่ะ
มีนะ
ยิ่งก็มีคือกัน
มันขึ้นนี่เป็นหลั่นเป็นหลั่น
มี
อืม
มีค่ะ ก็จะคงใช้งานขึ้น
เฮ้ย ผู้หญิงมีซิกแพคเฮ้ยมันแนว ทำหุ่นดีท้องเป๊ะแล่อยู่เออ
เมื่อพวกพวกออกกำลังกายเนี่ยมี
เขาอยากมีเลยเท่
บ่เท่ ไม่ช่วย
มาช่วยกันเท่ มันแตกต่างกัน
หุ่นดีๆจังช่วย จอยไล่ก็บ่งาม
จอยลากก็เป็นคือ จักรก็
จอยไล่ก็
ข่าวมันคือมันจิ้มแข็ง
ยอดพี่น้องแซ่บ
อืม
นี่ไม่ใช่แขกยัง
หืม
เขาไม่ใช่แขกนะ เขาแตกต่างจากผู้หญิง
ใครไม่รู้ค่ะ
เขาอยากไม่ใช่แขก
อืม
แตกต่างจากผู้หญิงที่เหลือเกิน
จากมีก็ออกกำลังกายที่แถว
อันนี้ใหญ่บ่
ออกกำลังกายบ่ได้มีเพื่อนเดือด
ซิทอัพแล้วก็วิดพื้นได้ด้วย
เฮ้ยออกออกเลย
มีเพื่อนอะเดือดเดียวยัง
ยังบ่ได้หรอบ่
นั่นแหละ อืม ตาก็สิตากับลูกตาก็สิออกมาตาอะ
ดึกบ่ขึ้นวะ
อืม มาขึ้นแล้วแล้ว เบ่งค่ะเฮ้ยจะ
วิดพื้นได้พ่อแพ้สองเทื่อ
บิดพื้น
อืม
ห้อยกับตาแดง
เราเคยได้ค่ะได้ยับเทื่อ
จัก
เห็นได้สะอันแบบเงยคอเงยคอ
ว้าว
อืมอืม
ซิทอัพนะ
อืม ได้ไว้สักวัน
ได้อยู่แน่นอน
เห็ดบ่ขึ้นจังอัน
ลูกกิ้งได้ลูกล่อได้เราเคยมาจากกรุงเทพ
จับล่มอ่ะ
คือเก่ามันก็ใส่แห้งต่อ พอดีมันไหลไปปากปาก แตกกับไม่เป็นเฮือนเท่าไหร่
เออ
ไล่ไปได้ครับขึ้นมาบ่ได้เต
อ๋อ
ไปได้ไปเลยเต
อืม ไปเลยไปเลยบอกมีกลับขึ้นมา เราพี่น้องบุรุษห้อง จะกินเยอะ
เอาข้าวเหนียวแล้วบ่
เอาฮ้อน
ๆหืม
ข้าวเหนียวบ่
ไม่เอา
กินข้าวหน่อยครับกินหลายๆจะได้อ้วน
เรากินอะไรเตอเลยล่ะ
คนกินข้าวบ่แซ่บน้องเชียว คำอย่างกินก็กินน้อย บางเถื่อบางคาบกะเอิ้นกินข้าวกับบ่กิน ไม่ใช่ว่าบ่อยากบ่อยาก
ๆตอนยังน้อยกินหลายๆโลด ตักใหญ่ผุนจังรส
รถ เพื่ออะไร
เดี๋ยวว่าเชื่อยังกระติ้วดอกนางแทน
อืม รีปู
ที่เพื่อนกับเสือแล้วเรากลมกลืนกันนะ
รีปูกับผู้ชาย
อยู่ห้องหมอก็มีที่ลิ้นอย่าง
อ่ะ
มีคือกัน
แค่บริเวณ
คนห้องหมอนะ
อ่า ดึงเอายางกัน
ตัวไปตัวก็ลิ้นบ่ครับลิ้นเป็นยางบ่ เราบ่ได้เล่น
ไม่เลย อืมมียาง
บ่มักมักอีตรงอีเต้นเขาลิ้นบ่
อืม
ส่วนมากก็จะเล่นทั้งนั้นนะโรงเรียน
เฮ้ย
อืม
เล่นน่ะเออเจ้า
เอากินเบิดไว้เหรอจะบ่ฮ้อนบ่เขา
อืม
ข้าวฮ้อน
นี่ก็ลืมช็อกเกอร์บ้างแต่ละคน แตกต่างกัน
แต่เกือบก็มีคนเล่นอีก
อืมไม่เอา เขาบอกมาเขาเต้นบ่ขึ้น
อืมเบิ่งเลยพี่น้องจานหนึ่ง
อืม
เอาข้าวเหนียวมาให้ปะเนี่ย
เรียกข้าวเจ้า มาบ่
อืม
อืมกินมาจากข้าวเหนียวข้าวเจ้าอ่ะ
ต่อปิ้งเป็ดต่อพี่น้อง
บัดบ่
กินลายเลยพี่น้องบ่
ฮะ
บัดบ่
จอน
บ่เบิดดอก เอาปิ้งเป็ดพี่น้อง
มีของข้าวในข้าวเหนียวข้าวเจ้าเนาะ
อืม
ข้าวเจ้าก็ติดก็อิ่มแล้วคน
มากกว่าเขากินลายเติบเลยค่ะ
กินมาบ่อยหันน้อยๆอยู่ค่ะ
อืมบ่
ที่ไหนบ่มีแจ่วจ้ำพี่น้อง
ไม่อิ่มเลย
เด้เจียว
ไหนมั้ย อืม
โอ้โหหมักผิงแห้งข้าห่วย
<laughs> เจียวผิดแต่เศร้ามันแห้งไปละ แห้งก็คุยแล้ว
ปิ้งเป็ดก็ต้องกินกับแจ่วพี่น้อง
น้ำนางโคไว้
หมักผิง
ควบไว้กันยังโค
หมักผิงโค
อืม
ร่างกูบ่
อย่าป่ะ
เนี่ยยังไม่ยัง
อืม
ยังบ่อิ่ม
อืม
ปิ้งเป็ดขาดกับหัวท่าบีเนาะ
คมแห้งบ่ ดีมันได้
บ่
อืม
คนบางมือ
น้องแพ้วมันไปกินน้ำเนาะ
กินต่อ
เป็นอย่างทองคำ
อืม
คนจ่อยอะไรก็จะต้องกินกัน แต่ผมกินเท่านี้ วะ เขากินข้าวเหนียวยังกินอืม
หืม
เขากินข้าวเหนียวยังกินเลยเนี่ย
อืม มีประโยชน์และแผลผักบง
อืม
บำรุงสายตา
อืม มากินกับผัก ถ้ามากินกับผักเลยถ้ามากินกับตำหุ่ง
ผักบงฮะ
ข้างบนอ่ะ
กินกับตำหุ่งมันเข้ากันแซ่บ
อืม
ใช่ป่ะ ทอดผักบุ้งเฉยๆทอดใส่ไข่นะ
อืม
แซ่บ
ทอดบ่
อืม
ทอดใส่ไข่
ทอดเฉยๆทอดเฉยๆยังไม่เคยกินเลย ผักบุ้งชุบแป้ง
อืม ผัดผักบุ้งกินข้าวเหนียวเข้ากันเลยครับ เอาเหมือนไหม อืม อืม แซ่บครับ
ลองกิน
เป็นไร แซ่บปะ
บุ้งก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย
มันแซ่บอยู่แต่ว่าคะแนนเขากินข้าวเหนียวตั้งแต่ตอนทบิดก็กินต้นนี้ไปต่อต้นหนึ่งมันจากอะไร ถ้ากินข้าวเหนียวก็คือข้าวเหนียวเลย
ผักบุ้งกับข้าวเหนียวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนนี้ก็เริ่มพากันกินอิ่มเบิดแล้วเนาะพี่น้องโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจอนนำเนาะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดี เออ